เมื่อวานนี้ค่ะ 26 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านคุณใบเตยสุธีวันหรือว่าใบเตยอาร์สยามค่ะ ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตา ถึงเรื่องการหย่ากับอดีตสามีอย่างดีเจแมนค่ะว่าได้หย่ากันจริง และตั้งแต่ก่อนที่จะมีข่าวลือออกมาด้วย แต่ว่ารายละเอียดต่างๆ เขาก็บอกว่าขอไม่ลง detail เพราะว่ามันแย่แล้วก็มันส่งผลหลายอย่าง และที่ผ่านมาเขาบอกว่าไม่ได้ออกมาพูดเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน ครอบครัวเรา แต่วันนี้มันก็หลายองค์ประกอบไม่สามารถลง detail ได้ ในทางกฎหมายเขาบอกว่าไม่ได้เป็นสามีแล้ว แต่ถ้าในทางชีวิตพ่อแม่ลูกยังเป็นอยู่เสมอ ส่วนการหย่าในครั้งนี้ค่ะ คุณใบเตยบอกว่าเป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างตนเองและก็ทางด้านดีเจแมนพร้อมกับบอกว่าการเป็นชีวิตคู่เนี่ยยังเหมือนเดิมพยายามรักษาครอบครัวแบบที่สุด ความรู้สึกในฐานะพ่อแม่ลูกคู่ชีวิตยังเหมือนเดิมทุกอย่าง และครอบครัวเองก็ทราบเรื่องมาตั้งแต่ต้น พร้อมกับยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงทั้งหมด แต่ว่าตอนนี้ค่ะยังไม่ได้คุยกับทางด้านแม่ป๋องพิมพ์แขซึ่งเป็นคุณแม่ของดีเจแมนพร้อมกับยืนยันค่ะว่า ถ้าคนข้างในไม่ท้อเนี่ยคนรอข้างนอกก็ไม่ทิ้งอย่างแน่นอน และเรื่องนี้เองค่ะต้องบอกว่ามันมีการโยงไปว่าทางด้านสาวใบเตยนั้นกำลังซุ่มปลูกต้นรักกับทางด้านนักร้องหนุ่มอยู่รายหนึ่ง นั่นก็คือคุณฟิล์ม รัฐภูมิโตคงทรัพย์ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านคุณฟิล์มได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้ว และครั้งนี้ทางด้านสาวใบเตยก็ออกมาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยตนไม่รู้เรื่องเลย แต่จะไม่ขอเอ่ยถึงบุคคลที่ 3 เชื่อว่าทุกคนเนี่ยได้ทำหน้าที่ตอบคำถามของตัวเองไปหมดแล้ว ซึ่งก็ตามนั้นเลยไม่ได้มีอะไร ในข่าวไม่ได้มีเรื่องจริง แต่ถ้าถามว่าตกใจไหมเขาบอกว่าก็งง แต่เอาจริงๆ พอย้อนกลับไป เขาบอกว่าด้วยความที่เขากับพี่ฟิล์มเนี่ยอยู่ค่ายเดียวกัน มันก็จะมีข่าวแบบนี้มาเป็น 10 ปีแล้วร่วมงานอะไรกันด้วยก็จะมีตลอด แต่อันนี้ก็งงอย่างที่บอกเขาบอกว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างที่พี่ฟิล์มเล่าก่อนหน้านี้เลย หลังเกิดเหตุพี่ฟิล์มเนี่ยก็โทรมาหาเขาบอกว่าลงคลิปชี้แจงไปแล้วนะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเห็นแล้วไม่ได้มีอะไรโอเคเข้าใจ และตัวคุณใบเตยเองค่ะ ก็บอกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรา แล้วข่าวก็ไม่ใช่เรื่องจริงด้วย ซึ่งก็เป็นว่าค่ะชัดเจนแล้วค่ะว่าเรื่องนี้ค่ะไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์